เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torrysnip ยินดีต้อนรับสู่ CDT Car Dealership Tycoon เข้ามาแล้วก็อย่าลืมไลค์และ Subscribe ให้เราด้วยขอบคุณทุกคนมากนะฮะ ให้ทายครับวันนี้เราอยู่กับรถอะไร จริงๆ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละ มันคือ R35 วิ่งทางตรง drag สุดโหด เพราะว่าเห็นจากปกคลิปนั่นเอง ก็คือมันเท่มากเลยนะครับ คือล้อเนี่ยเป็นสีดำตัดกับส้มนะ มากับยางที่แบบใหญ่ๆนะครับ พร้อม burn บนถนนยางมะตอยนั่นเองเนาะ ก็ตัวรถสีเดิมมาเป็นสีขาวนะครับ ส่วนทางด้านบนเนี่ยตัดมากับคาร์บอนแบบสวยเลยครับ สวยงามเลย แล้วก็ท่อเขาเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะ แล้วก็มีทั้งสองข้างนะครับ คือที่เมาส์ชี้ตรงนี้เลยนะ ดวงไฟหน้าไม่มีนะครับ ปิดเป็นคาร์บอน มีเทอร์โบ 2 ลูกโหดๆตรงนี้นะครับ คือพร้อมรับอากาศเข้าไปแบบด้วยความเร็วแรงนะครับ เครื่องเนี่ยบุ้มบั้มบุ้มบั้มเลยนะฮะทุกคน โดยรวมตัวรถเท่ครับ เป็น R35 ที่แบบอัปเกรด วิ่งทางตรงแบบแรงไหม เดี๋ยวไปดูกันนะ เดี๋ยวแต่งด้วยนะครับ และก็rear bumper ทางด้านหลังก็จะมีคาร์บอนเล็กน้อย แล้วก็เป็นชิ้นดำนะครับ และสปอยเลอร์หลังด้านบนตรงนี้ก็ทำมาเพื่อหลัก aerodynamic นะครับ ให้รีดอากาศแหวกว่ายไปในอากาศแบบทะลุความแรง เป็นรถจากซีซั่น7 500 ถ้วยนั่นเองทุกคน แต่ว่าต้องมีseason pass นะครับ เป็นรถคลาส3ชื่อใน map นี้ก็คือ Nissan RTR Drag ความแรงเครื่องเดิม 362 นะครับ Handling 8.5 นะครับ ขับเคลื่อน All Wheel Drive มันเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะ รถ drag ขับเคลื่อน All Wheel Drive ส่วนใหญ่มันจะขับเคลื่อนแค่ล้อหลังเนาะทุกคน อันนี้เฟี้ยวนะครับ ก็มูลค่าอยู่ที่ 8 ล้านเลยทีเดียวนะ ก็ All Wheel Drive ก็เป็น drag ที่ burn ยางไม่ได้นะครับทุกคน แต่เดี๋ยวจะเบิ้ลเครื่องให้ฟังครับ มานี่เป็นไงครับ ไฟแลบท่อเห็นไหมโมนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะออกตัวแบบรอบตัดนะครับผม 3 2 1 ไปครับผม ไปครับ โอ้โหล้อลอยด้วยนะทุกคน แล้วยังไงครับ โอ้โห ตกตึกครับตุ้ม แล้วเดี๋ยวให้ดูเวลาใน street drag กันเลยแล้วกันนะครับ กับเครื่องเดิมของเขานะครับ จะจบเท่าไหร่นะครับ go จูนโอ้โห เจอใครไม่เจอครับ เจอกับ Top Fuel แล้วเรากำลังเข้าเส้นชัยเรียบร้อยครับ นี่คือเวลาเครื่องเดิมของเขานะครับ 7.715 วินาทีนะครับ เราก็มาอัปเกรดเครื่องยนต์กันเลยนะครับ แล้วก็ใช้เป็น Race Upgrade 1,240,000โหเพิ่มอัตราเร่งมา 10%เนาะ แล้วก็ top speed 20 ไมล์ per hour นะครับ install มาฮะ แล้วก็เทอร์โบ เอ้า ทุกคน มันเป็น race turbo ตึงมาแล้วนะครับ ก็คือมันจะเร็วไม่มากเท่าไหร่เนาะ ก็คือเมื่อกี้มันบวกไปแค่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง แต่เดี๋ยวไปดูเวลากันนะครับ จะจบเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ 7 วินะครับ โอเค แล้วก็ใช้ยางเป็น race tire นะครับ แต่งเท่านี้ก่อนนะ อันนี้แต่งแต่ performance นะครับ เอ้ย เดี๋ยวใส่โช้คด้วยดีกว่า เอ้ย ใส่โช้คไม่ได้ครับทุกคน ดินสอประแจ แต่งอะไรไม่ได้เลยครับ อ้าว แปวจริงๆ ผมกะจะมาใส่ล้อใหม่ด้วยนะ ก็คือเจ้าล้ออันนี้นะ ล้อ 200 ถ้วยนะ มันสวยดีนะ เป็นล้อ drag โอเค ไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวเปลี่ยนสีได้ แต่เดี๋ยวเราไปดูเวลาก่อนนะครับ มา Welcome to Street Drag เจอ Koenigsegg แล้วก็ Top Fuel นะครับ 3 2 1 go โอ้โห ออกตัวล้อลอยครับทุกคน แต่ก็ทูดสู้ Top Fuel ไม่ได้อยู่ดีฮะ แล้วความแรงตอนนี้ 206 207 เข้าเส้นชัยไปแล้วครับ ก็มาดูที่บอร์ดกันเลยครับ เวลาไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยนะ 7.2 ครับ แล้วก็ speed ตรงนี้เพิ่มมาอีกนิดนึงนะ เป็น 177 เนาะ เดี๋ยวผมขอดูเวลาเต็มๆอีกทีดีกว่าครับทุกคนทำไมมันจะน้อยขนาดนั้นนะครับ 7.7 นะ ความแรง 207 208 รอบนี้ก็ 7.1 นะครับ คงได้เท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีกันดีกว่านะ และเราก็เอารถขึ้นที่ยกรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้มาแต่งที่นี่นานแล้ว ก็ที่นี่มันเท่นะครับ เวลาแต่งรถแล้วมีที่ยกรถแบบนี้ให้อารมณ์เหมือนอยู่ในร้านแต่งรถโอเคครับ ถึงแม้เจ้าคันนี้มันจะแต่งติดสอประแจไม่ได้นะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดาย จริงๆผมกะจะใส่สปอยเลอร์และล้อแต่งและช่วงล่างโหลดอีกนิดนึงนะครับ แต่ทำได้แค่สีก็โอเคครับ รับสภาพครับ เรามาดูสีน้ำเงินกันดีกว่าครับ 5,400 ฮะ และก็ภายในเอาสีเหลืองฮะ เปลี่ยนได้ 2 ส่วน สี 2 ผมเลือกเป็นแดงฮะ และล้อก็สีส้มจริงๆสวยนะ ลองดูเป็นสีเหลืองนะ สีแดงดีกว่าครับทุกคนปาบเขาให้ และคาลิปเปอร์ก็สีน้ำเงินแล้วกัน น้ำเงินแดงน้ำเงินดำก็เป็น body น้ำเงินแล้วก็แดงน้ำเงินแล้วก็ดำดำเดี๋ยวขอผม เรียบเรียงสีแป๊บนึงนะ และสีภายในมันคือตรงไหนบ้างล่ะ ก็จะเป็นสีเบาะนะครับ สีเบาะแล้วก็พวงมาลัยเนาะ แล้วก็น่าจะเป็นมือจับประตูมั้ยโอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ใน 3 2 1 เรียบร้อยครับทุกคนเสร็จแล้วก็เป็นรถสีเหลืองนะฮะล้อตรงขอบเป็นสีฟ้าแล้วก็ปั๊มแดงฮะส่วนเบาะแล้วก็พวงมาลัยภายในก็เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มือจับเป็นสีเขียวสะท้อนแสงนะครับ แต่งสีแต่งเครื่องเรียบร้อย รู้สึกว่าแรงกว่าเดิมขึ้น 3 เท่าได้นะทุกคนนะ และเมื่อโดนแดดแล้วสีเขาก็จะดูสวยดีนะ 3 2 1 ไปเลยครับ GTR แดของเรา ออกตัวมาแล้วสับเกียร์ 3 มาแล้วต่อด้วย 4 นะครับ สับเกียร์ 5 มีไหมครับ เกียร์ 5 ต้องมาแล้วฮะ ตอนนี้ความแรง 300 กว่าครับ แล้วกำลังจะเหินคันดินที่ 308 ได้ครับทุกคน โอ้โหขึ้นมาได้ไงวะ คือรถนี่เอียงข้างคิดว่าจะไม่รอดซะแล้วนะ แล้วความแรงตอนนี้ก็ 206 ครับทุกคน 207 ครับ แล้วขึ้นมาบนลานมินิมาร์ทได้เข้าเติมปั๊มน้ำมันอีกครั้งครับผมก็จัด 95 พรีเมียมเต็มถังไปเลย แล้วมาอยู่ที่ drag ทะเลทรายเจอกับรถ drag รู้สึกคันนี้จะใช้ถ้วยเยอะกว่าเรานะครับ และออกตัวนะครับเราล่าลอยครับเหมือนเราจะนำอยู่นิดหน่อยครับ แล้วจะชนไหมเลี้ยวนิดนึงครับทุกคน โอเคฮะเกียร์ 5 ความแรง 300 กว่าครับ แล้วบูมเข้าเส้นชัยครับ 10.848 นะเขาจบเท่าไหร่เอ่ยเออโหทุกคนเขายังไม่เข้าเส้นชัยเลย เขาจบ 20 วิผมคิดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุแล้วล่ะ แล้วรอบนี้มาเจอกับเจ้า Top Fuel ตัวตึงกันบ้างดีกว่าครับ ใครจะชนะครับ มาดีครับ Top Fuel ผมไม่กลัวหรอกครับ <laughs> เฮ้ยถึงผมจะแพ้นะครับ แต่ผมก็สู้กับคุณนะครับคุณ Top Fuel นะครับ โอเคครับ เราก็จบไปที่ 10.6 วินะครับ ส่วนเขาก็ Top Fuel 7.2 นะครับ คือผมอยากเจอกับ2,500 ถ้วยจังเลยอ่ะ แล้วมาดูนี่กันต่อดีกว่าครับ อยู่กันในสนามดูนผมใส่ยางออฟโรดมาแล้วนะครับ เจอกับแมคคลาเรนนะครับ 4 รอบตึงๆครับ โอเค คือที่เอามาลงสนามนี้เพราะว่าเจ้ารถคันนี้มันเลี้ยวดีนะทุกคน มันก็เหมือนรถซิ่งดีๆคันหนึ่งเลยนะครับ มันไม่ใช่แบบ Top Fuel หรือว่าเจ้าอะไรนะ Funny Car เนาะที่เลี้ยวโคตรยากอะไรงั้น แต่ Funny Car ก็ถือว่าเลี้ยวดีนะ แต่ถ้า Top Fuel นี่หนักเลยอะเลี้ยวแบบ <laughs> โอ้โห แต่คันนี้ดีเลยนะครับเนี่ยเจ้านิสสัน R35 ของเรา drag ของเราเนี่ยเลี้ยวได้ดีเลยนะครับถึงจะอยู่ในสนามทะเลทรายก็ใส่ยางออฟโรดมาก็วิ่งฉิวเลี้ยวฉิวนะครับก็ความเร็วโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 100-200 นะครับผมแล้ววิ่งทางตรงทางนี้เข้ารอบ3โอ้ยจะแหกเอาครับระวังนะผมแล้วเลี้ยวซ้ายนี่ครับโอ้โหเสยไปเลยครับผมนะไปต่อฮะจะไปกลัวอะไรยังไงเราก็นำอยู่เยอะครับผมแล้วขวานี่ครับแล้วโอ้โหกับชน barrier ครับแล้วขวาอีกทีครับแล้วกดคันเร่งไป107 106ครับโอเคครับตรงเหินนี่นิดนึงดีกว่าแล้วเหินนี่อีกทีครับโอเคครับมีเบี้ยวเล็กน้อยครับซ้ายนี่กด drift ปัดเลยครับทุกคนเหินสอยไปอีกทีเอาหน่อยครับรอบสุดท้ายแล้วครับ35 drag ครับเอาหน่อยครับตรงมาครับ106 100 200ครับขอเข้าเส้นชัยเร็วๆครับเร็วขึ้นอีกครับขวาครับโอเคครับตรงแบบเหินครับบึ๋งก็จบไปเรียบร้อยครับกับสนามดูนครับ best lap ก็อยู่ที่20 วินะครับเอาละฮะมาเจอกับรถ drag 2,500 ถ้วยแล้วครับโอ้โหเหมือนเราจะนำแต่แม่งพุ่งกว่าทุกคนเหมือนระยะยาวเขาพุ่งกว่าเราครับก็เอาเลยครับมันครับมาแล้วครับมาครับแซงแล้วครับโอ้โห 10.7 ครับส่วนเขาน่าจะประมาณ10 วิอ่ะนี่ไงครับ 10.5 โอ้โห รถเรา500ถ้วยนะครับไม่สามารถสู้รถ900ถ้วยได้นะถึงแม้เราจะเป็นรถเติมก็ตามนะแล้วท้าเขา1/4ไมล์ครับโอเคมา 2,500 ถ้วยเรากะแบบระยะสั้นเราอาจจะชนะไงมาดูกันครับทุกคนดูเหมือนเขาจะถูกกำแพงหน่อยหนึ่งนะแล้วอย่างไงครับ เฮ้ยเทอร์โบเรามันก็เอานะเนี่ยเทอร์โบคู่นะครับผมนะก็คือเขาจบไป 7.2 นะฮะเรา 7.1 นะครับผมก็หมายความว่าถ้า1/4เนี่ยเราก็มีสิทธิ์ชนะนะครับแต่ว่าผมลืมเปลี่ยนยางด้วยนะเนี่ยใส่ยางออฟโรดอยู่นะเดี๋ยวใส่ยาง race tyre ก่อนนะครับจะได้วิ่งดีๆนะครับแล้วรอบนี้มาดู1:8 กันบ้างครับว่าเราพุ่งจริงไหมนะครับคือระยะสั้นเนี่ยเหมือนเราจะพุ่งกว่าเขาหน่อยนะครับแต่มันจริงหรือไม่นะครับทุกคนมันไม่จริงครับ มันไม่จริงครับทุกคนมันแล้วแต่ดวงด้วยนะบางทีเขาก็พุ่งกว่าเรานะครับและนี่ก็คือบอร์ดนะครับเขาจบไป 4.6 แล้วเราก็ 4.9 ฮะเอาละฮะรอบนี้เจอกับ รถอะไรกี่ถ้วยเนี่ยลืมรถ900ถ้วยครับทุกคนมาออกตัวล้อลอยรู้สึกว่าเราจะชนะ900ถ้วยนะเฮ้ยใช่ปะวะเฮ้ยไม่ใช่วะ มโนล้วนๆครับ900ถ้วยจบไป 6.9 ครับของเรา500ถ้วยสายเติมจบไป 7.2 นะ R35 เราลง drag นี่ได้แค่เท่หรือเปล่านะครับโชว์เทอร์โบคู่ด้านหน้าแล้วก็ไฟแลบออกด้านหน้านะแล้วรอบนี้มาดูทางไกลครับเจอกับ 2,500 อีกครั้งครับมาหมุนผมจะดูให้ดูมุมมองภายในด้วยนะครับโอเคครับสับ3มานะฮะแล้วเกียร์4เกียร์5นะครับชนเล็กน้อยอุ้ยเขาแซงเราอีกแล้วโอ้โห 10.8 ครับทุกคนความจริงก็คือความจริงนะว่าในซีซั่น7เนี่ยคือรถคันนี้ช้าสุดแล้วนอกนั้นเร็วกว่าเราหมดเลยนะครับแต่ที่ผมอยากจะมาลองเล่นเขาคือมันสวยไงคือมัน R35 นะทุกคนก็ต้องเข้าใจนะมันเท่นะครับ R35 นานๆทีจะมาทำ drag นะฮะไม่ได้หากันง่ายๆนะแล้วไฟออกท่อหน้าด้วยนะคือโคตร cool นะครับผมแล้วมาอยู่กันใน street drag ครับเจอกับซุปเปอร์ซิ่งครับแล้วก็เจ้ารถ 2,500 โอเคออกมาครับโอเคครับมาสีเหลืองงั้นเลยเฮ้ยคนเหลืองดำทั้งนั้นแล้วอย่างไรครับอย่างไรครับโอ้โห จบที่2ครับ 7.298 วิครับมาดู drag กันอีกทีครับเจอกับ R35 ซิ่งอีกคันมาทุกคนโอเคครับมาดูกันครับโอเคครับเฮ้ย R35 มันออกตัวป่าวะนะทำไมมันนิ่งจังแล้วยังไงครับโอ้โหเรียบร้อยเลยเราเข้าที่1เฉยแล้วมานี่กันครับ City ครับเจอกับรถ drag ครับ โอเคเราได้เปรียบตรงเลี้ยวนะแต่เขาได้เปรียบตรงแรงกว่าเรานะครับก็เราเหินขึ้นนี่เลยครับลัดเลยครับ <laughs> แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับแล้วโอ้ยขวาครับรู้สึกว่าเราน่าจะควบคุมดีกว่ารถเขานะครับเฮ้ยแต่เขาก็ตามมาติดๆเลยว่ะผมเห็นแวบๆนู่นไงนู่นไงมาแล้วครับทุกคนโอเคเบาครับเราเลี้ยวขวาครับ ดูกันว่าสนามนี้ใครจะชนะนะแต่รู้สึกเหมือนเราจะได้เปรียบกว่านะอันจริงแล้วโค้งนี้ซ้ายครับโอเคครับตรงครับแล้วซ้ายอีกทีครับบืสกดยาวๆครับตรงนี้ครับโอ้โหหายไปแล้วทุกคนรถ drag หายไปแล้วครับรถ 2,500 ถ้วยแล้วเราเข้ารอบสุดท้ายครับเลี้ยวขวามานี่แล้วบินนี่นิดนึงโอ้โหเสียหลักแล้วเก็บ checkpoint มาได้ครับเก็บซ้ายนี่แล้วขวายาวๆตรงยาวขึ้นสะพานหันมาดูด้านหลังยังไม่เห็นเขานะครับโอเคครับลงสะพานเบาครับทุกคนเบาครับ เอาละครับตรงซ้ายมาทางนี้ตรงไปครับข้างหน้าก็ซ้ายทีความแรงก็อยู่ที่เกือบไม่เกือบครับมีแตะ300ด้วยนะแล้วซ้ายทางนี้ครับโอเคครับตรงยาวครับมันเร่งแป๊บเดียวก็300แล้วทุกคนเห็นไหม300กว่านะเร็วมากนะครับแล้วขวาครับแล้วข้างหน้าเส้นชัยดิฟปัดเข้าไปหน่อยครับโอ้โห best lap เราก็40วินะก็คือรถเรามันได้เปรียบแหละถ้าเป็นสนามซิกแซกกันนะฮะจริงๆ R35 Drag ของเราอาจจะเหมาะกับ City Race ก็ได้นะโอ้เวลาเขาก็ดีนะ42วินะครับ best lap นะน่าจะไปชนอะไรนะครับเวลาเลยจบ 1.38 มาอยู่กันในไฮเวย์ครับทุกคนรอบเดียวพอให้มันจบๆไปครับ R35 รถ drag 2,500 ถ้วยแล้วก็บูกตี้ครับโอเค <laughs> บูกตี้มันเร็วนะทุกคนเฮ้ยแต่ top speed เราเท่าไหร่เนี่ยเรายังไม่เห็นเลยนะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บ394เอาว่าแล้วคือตอนนี้เรานำนะครับทุกคนโอเคครับเอาละฮะเอาฮะมาฮะตรงมายาวๆครับแล้วทางนี้ขวาครับผ่านไปดูข้างหลังหน่อยโอ้โหทุกคนเราทิ้งห่างค่อนข้างเยอะครับแล้วเขามากันแบบเมื่อกี้เห็นฉลับลงหญ้านะครับแล้วตรงนี้เข้าซ้ายจะเข้าอุโมงค์เฮ้ยฉลับนิดนึงเข้าอุโมงค์มาเรียบร้อยหันดูข้างหลังโอ้โหไม่เห็นใครเลยว่ะทุกคนครับเรานำมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวฮะความแรงเราก็309ครับ309โอ้โหเอาครับ395ก็มีครับแล้วขึ้นสะพานทางนี้ลงสะพานความเร็วเท่าไหร่ก็เท่าเดิมครับ304 94 R35 นะครับเหมือนว่าเราจะชนะว่ะทุกคนครับเออว่ะเฮ้ยมันก็เอาเหมือนกันนะเนี่ยสรุปมันใช่รถ drag ไหมเนี่ยเฮ้ยเรียบร้อยครับ best lap อยู่ที่1นาที2วินะครับแล้วมาดูกันครับที่2จะเป็นใครเฮ้ยที่2ใครวะเฮ้ยใครวะ <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวไปดูบอร์ดก่อนที่2เป็นเบญจพักเจ้าคันนี้คือรถ 2,500 ถ้วยเป็นรถ drag สีน้ำเงินคันนี้นะครับที่3ก็เป็นบูกตี้นะโอ้ยฉิวเฉียดอะเซียววิเองทุกคนเขาก็ตามเรามาติดๆเลยนะ แล้วอยู่กันบนภูเขาโอเคครับไปกันเลยครับมา ต้องลากยาวแล้วล่ะโอเคครับลงทรายเป็นอย่างไรครับโอ้โหต้นไม้ระวังครับแล้วพระอาทิตย์กำลังตกทางแบบมืดเหินลงดึงครับตรงมาทรายทางนี้ขึ้นยางมาตอยครับแอสฟัลต์โอ้โหเหินมันเท่จริงๆแล้วก็ด้านหน้านี่ครับบินไปครับ flip ไหมไม่ flip นิดนึงโอ้โหเฮ้ยแล้วยังขับต่อได้แล้วมาทางนี้เหินลงทรายลื่นไหมยังไม่ลื่นครับแล้วเดี๋ยวผมจะขวาขึ้นไฮเวย์ดูความเร็วก็เฮ้ยไม่ทันทุกคนเลี้ยวไม่พอครับไม่เป็นไรครับมาร่ายรำกันใหม่ครับโอเค วนอ้อมโลกมาทางนี้แบบสุดติ่งกดคันเร่งไปยาวๆเห็นก้อนหินแล้วท่าทางจะดี300บวกครับบินครับโอ้โห ลงอย่างนุ่มนวลนะครับแล้วเรามาทางด้านซ้ายนี้กันอีกสักนิดหนึ่งครับติ๊บให้ดูเป็นเล็กน้อยครับตรงยาวไปครับทางหน้าก็ซ้ายเลยครับทุกคนลัดทุ่งนี่เลยครับชนกำแพงไหมเอ้ยเกือบชนแต่มันไม่ชนแล้วก็เหินนี่ครับโอ้โหอย่างสูงครับคือโดยรวมแล้วเป็นรถที่เท่ดีนะแล้วก็วิ่งดีเลยนะลงไฮเวย์ลง city แหละแบบว่าเราเลี้ยวเร็วนะครับแล้วก็รอบก็มาเร็วนะครับแต่ลง drag เนี่ยโอเคไม่ไปสู้เขาไม่ได้แล้วนะครับสู้ได้แต่รถทั่วๆไปอ่ะไม่ใช่รถ drag อ่ะก็ถ้าชอบ R35 drag คันนี้ทุกคนก็อย่าลืมไลค์ก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ติดตามกันมานะครับคลิปหน้าจะเป็นรถไลก็เดี๋ยวมาดูกันนะแล้วเจอกันครับทุกคนบาย